มันจะมีภาวะหนึ่งนะครับที่เกิดร่วมกับคนที่เป็นโรคแพนิคได้บ่อยเรียกว่าโรคกลัวที่ชุมชนนะครับมันเป็นภาวะวิตกกังวลที่เป็นรุนแรงนะครับแล้วแบบบางทีเราต้องหลีกเลี่ยงกับสถานการณ์ที่มันกระตุ้นอาการนะครับโดยธีมหลักๆของอาการมันจะเป็นลักษณะว่าสถานที่ที่มันอาจจะเป็นไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นแพนิคแล้วใครจะช่วยฉันล่ะนะครับหรืออย่างที่สองคือถ้าไปแล้วการหลบหนีมันเป็นเรื่องยากเราก็จะหลีกเลี่ยงที่จะไปในสถานที่นั้นนะครับโดยห้าธีมของสถานที่ที่อาจจะกระตุ้นแบบนี้ได้นะครับอย่างแรกก็เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับเช่นห้างสรรพสินค้านะครับ ลานกว้างๆนะครับหรือว่าตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่สองก็คือพื้นที่ปิดนะครับเช่นลิฟต์โรงหนังนะหรือบางคนลงที่จอดรถชั้นใต้ดินก็กระตุ้นให้เกิดอาการได้อย่างที่สามการอยู่ในฝูงชนนะครับคนเยอะๆนะครับคอนเสิร์ตนะครับงานเทศกาลใดๆนะครับอย่างที่สี่ก็คือว่าการออกจากบ้านคนเดียวโดยเฉพาะไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยนะครับอย่างที่ห้าก็คือการใช้ขนส่งสาธารณะนะครับเช่นรถเมล์รถไฟฟ้านะครับเครื่องบินอะไรเงี้ยถ้าเป็นตัวเครื่องบินเนี่ยยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการได้นะครับโดยอาการหลักๆที่มันจะกระตุ้นขึ้นมาเนาะอย่างแรกก็อาการแพนิคอย่างที่สองก็อาจจะเป็นอาการแบบกังวลที่มันเป็นแบบปวดท้องท้องเสียท้องไส้ปั่นป่วนปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนก็ได้ นะครับโดยที่คนไข้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าถ้าไปแล้วมันเกิดอาการแล้วจะทำยังไงอ่ะ แล้วใครจะช่วยเรานะครับเราก็จะหลีกเลี่ยงไม่ไปในสถานที่ทันที่ทำให้เกิดอาการนะครับเพราะเวลาแบบมันก็เซ็งเนาะสมมติเราเป็นพวกชอบแบบวงไอดอลนะแล้วเราไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้ใช่ไหมเราก็แบบโอ้อยากไปดูคอนเสิร์ตแต่ว่าไปแล้วมันเกิดอาการนะครับแล้วมันก็ทำให้รบกวนการใช้ชีวิตนะครับโดยที่บางคนนะครับอาจจะเป็นโรคแพนิคร่วมด้วยได้นะโรคแพนิคคืออะไรนะโรคแพนิคก็จะมีอาการแพนิคที่เป็นอาการทางกายของความวิตกกังวลที่เป็นรุนแรงนะครับเช่นมือสั่นใจสั่นหายใจเร็วหายใจไม่อิ่มมือชาตัวชานะครับรู้สึกร้อนวูบวาบรู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้ปวดท้องนะครับอาการเป็นเยอะมีแน่นอกได้รู้สึกใจสั่นใจเต้นเร็วมากเหมือนจะเป็นโรคหัวใจเหมือนจะเสียชีวิตว่าหรือว่าเหมือนว่าจะเป็นบ้าแล้วก็จะมีความกลัวว่าอาการนั้นจะเป็นซ้ำอยู่ตลอดเวลาอันนี้ คือโรคแพนิคมันมักจะเป็นร่วมด้วยกับโรค agoraphobia หรือโรคกลัวที่ชุมชนนะครับแต่บางทีก็เป็นโรคกลัวที่ชุมชนอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะบางคนไปแล้วมันท้องเสียท้องไส้ปั่นปวดคลื่นไส้ปวดหัวนะครับเวียนหัวเราก็แบบหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นภาวะที่พบได้คู่กับโรคแพนิคได้บ่อยก็คือ agoraphobia หรือโรคกลัวที่ชุมชนนะครับใครมีอาการแบบนี้ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเป็นงี้ก็ลองพบจิตแพทย์ได้นะครับจะมีวิธีการช่วยเหลือตั้งแต่การไม่ใช้ยาก็ได้หรือว่าการใช้ยาก็ได้นะครับจะได้มีคำแนะนำจะได้อยู่กับโรคแล้วไม่รบกวนการใช้ชีวิตคือจะทำให้แบบคุณอยากไปไหนก็ไปได้อะไม่ใช่แบบรำคาญแบบสมมติเราจะไปข้างนอกคนเดียวก็ไปไม่ได้นะครับจะขับรถกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขับไม่ได้คนเดียวต้องมีคนนั่งไปด้วยนะครับมันถึงจะสบายใจเลยมันก็รบกวนการใช้ชีวิตนะครับ